สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ มีพระเก่ายอดนิยมหลากหลายรายการนะครับ มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม พระเก่าๆที่สวยนะครับ หายากนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ครับ ทักหรือโทรนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ สวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นพระหูยานลพบุรีเนื้อดิน พระหูยานนะครับ เนื้อดินนะครับ กู่สันบุรีชัยนาทนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ พิมพ์สวยเดิมๆนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ พระเนื้อดินสายเหนียวยอดนิยมนะครับ พระหูยาน กุสันบุรีจังหวัดชัยนาทครับ มีทั้งเนื้อดำเนื้อแดงนะครับ พระเก่ายอดนิยมนะครับ พระหูยานสายเหนียวครับ จังหวัดชัยนาทครับ ซึ่งเป็นชุดเบญจภาคีนะครับ สายพระกุเก่านะครับ ยอดนิยมและหายากครับ พระหูยานนะครับ สันบุรีชัยนาท พระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียน ยุค สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ พิมพ์หน้าลิงนะครับ หน้าลิงใหญ่ หลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนน จังหวัดพิจิตรครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ สวยงามมากครับ สภาพเก่าๆ คมๆนะครับ หล่อช่อนะครับ หลวงพ่อเขียนนะครับ จังหวัดพิจิตรครับ หน้าลิงพิมพ์นิยมครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ หลวงพ่อเขียน วาจาสิทธิ์นะครับ หล่อโบราณเก่าเนื้อทองผสมครับ สวยงามมากๆนะครับ มาใหม่ๆ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ยอดนิยมที่สุดนะครับ พิมพ์นี้นะครับ หลวงพ่อเขียนหน้าลิงพิมพ์ใหญ่ครับ ต่อก็ได้หลวงพ่อทวดรุ่นเบตงนะครับ ปีศูนย์ห้าครับ ฐานเหลี่ยม เนื้อทองแดงนะครับ เก่าๆสวยๆเดิมๆครับ หลวงพ่อทวดเบตงยะลาครับ ผิวแดงๆเก่าๆสวยๆนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นเบตง ตอกเลขแปดแปดแปดนะครับ หายากนะครับ ตอกเลขมงคลนะครับ คนจีนจะนับถือมากนะครับ เลขแปดนะครับ ตองแปดครับ รูปหล่อหลวงพ่อทวดเบตงนะครับ จังหวัดยะลา เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สวยคมชัด นานๆมาทีนะครับ พระเก่าๆสวยๆนะครับ บ้านๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทครับ เมตตามหานิยม สวยงามมากนะครับ พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ จังหวัดชัยนาท ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ แก่นาคนะครับ ผิวแดงสวยสมบูรณ์ครับ สุดยอดหายากนะครับ พิมพ์นิยมแก่นาค พิมพ์สวยลึกคมชัดนะครับ ขนาดมาตรฐานสมบูรณ์ครับ รูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ เป็นเนื้อโบราณนะครับ หล่อช่อนะครับ ผิวแดงทั้งองค์ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแก่นาค สวยมากนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ก็มีเข้ามานิดหน่อยนะครับ พระสมเด็จเก่าๆที่สวยครับ องค์ที่หนึ่ง สวยงามมากนะครับ มาใหม่ๆนะครับ พระสมเด็จ เนื้อแห้งๆเก่าๆครับ ลำดับที่หนึ่ง มีมวลสารนะครับ เยอะนะครับ ด้านหลังก็จะมีความแห้งเก่าสวย พระสมเด็จองค์ที่หนึ่งครับ สมบูรณ์เดิมๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สอง เนื้อสวยเก่าจัดครับ ลำดับที่สอง แห้งมากๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จ เก่าๆบ้านๆครับ องค์ที่สอง สวยงามมากๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆสวยๆครับ องค์ที่สอง ต่อไปก็มาชมพระเก่าๆสวยๆนะครับ องค์ที่สามของรายการนะครับ พระสมเด็จครับ เนื้อบ้านๆเก่าๆนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดครับ ลำดับที่สาม ชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆสวยๆครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ พิมพ์ลึกชัดครับ เกศทะลุซุ้ม มาใหม่ๆนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ ด้านหลังก็สวยเดิมครับ ลำดับที่สาม ต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่นะครับ บ้านๆยอดนิยมนะครับ ลำดับที่สี่ องค์นี้มีมวลสารสวยนะครับ มีหน้ามีตานะครับ มีหน้ามีตานะครับ แปลกนะครับ พระสมเด็จเกศคดนะครับ น่าจะเกิดจากการกดพิมพ์นะครับ มีหน้าตาสวยงามมากครับ พระสมเด็จเก่าสุดๆนะครับ เป็นพิมพ์โบราณนะครับ พระสมเด็จเกศคด สะบัดไปทางขวานะครับ ซ้ายมือเรานะครับ บางมากครับ และเนื้อสวยเดิมนะครับ สุดยอดแห่งความเก่าและสวยครับ พระสมเด็จ องค์ที่สี่ครับต่อไปก็มาชมองค์ที่ห้านะครับของรายการนะครับ พระเก่าๆบ้านๆสวยๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ เก่ามากๆนะครับ องค์นี้นะครับ พระสมเด็จเนื้อยอดนิยมนะครับ แห้งมากๆครับ ลำดับที่ห้าครับเก่าๆสวยๆนะครับ เนื้อสวยงามมากครับ หลังปั๊มตานะครับ กุบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ มีปั๊มตานะครับ พระขึ้นโกะเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ วัดใหม่อมตะรสครับ สภาพเดิมๆนะครับ องค์ที่ห้า ต่อไปก็เป็นองค์ที่หกนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยมครับ ลำดับที่หก เนื้อแห้งมากๆนะครับสวยงามมากครับ พระสมเด็จมวลสารเยอะๆนะครับ องค์ที่หก สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ จัดส่งได้ทันทีนะครับ ก่อน สิบห้านาฬิกาครับ คราบเก่าๆและมวลสารนะครับ งดงามมากครับ พระสมเด็จองค์ที่หกครับต่อไปก็มาชมเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ เหรียญหล่อใบพุทราครับ ทำคล้ายกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ ต่างกันที่ยันด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นยันสี่แถว หลวงพ่อห้องวัดช่องลมครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ หล่อโบราณเก่าสวยและหายากนะครับ เหรียญหล่อนะครับใบพุทรานะครับหลวงพ่อห้องวัดช่องลมครับ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ ต่อกันด้วยพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามครับนานๆมาทีนะครับเมตตามหานิยมสุดยอดครับมี ย่ามมีบาทนะครับ พระศิวลีครับ สวยคมชัดนะครับ พระบ้านยอดนิยมสวยๆ มานำเสนอนะครับหลากหลายรายการนะครับไปพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม